อนอื่นนะต้องขอ Happy Birthday น้องชาล็อตนะ แล้วก็ขอให้น้องมีความสุขมากๆ มีแฟนคลับรักเยอะๆ มีความสุขกับทุกๆวัน เป็นที่รักของคน ไปนานๆนะ วันนี้
อิงฟ้าวราหะด้วย
มันจะเป็นคลิป
ก่อนอื่นเลย
งานวันเกิดของอิงฟ้าชาล็อตนะ
อยากจะหยิกสักทีหนึ่ง
เกิดอะไรขึ้น
โอ้โหเธอมาให้ฉันว่าโกหกทุกคนเนี่ย ทัวร์เกือบลงแล้ว อิงฟ้า
ไม่ใช่แค่ทัวร์นะคะ พี่ณวัฒน์เมื่อกี้
อันนี้จะเป็นบรรยากาศงานนะ
เอาว่าทุกคนโอเคนะครับพี่วันบอกไม่โอเค เกือบแล้ว โอ้โห
ก็จริงๆที่มาในวันนี้เนี่ยนะคะ
คืออิงฟ้าเข้ามาเซอร์ไพรส์วันเกิดชาล็อตนะ
ไม่ได้อยากมาในนามของแบบ ความเป็นอิงล็อตแต่ว่าก่อนอื่น เอาน้องกลับไปก่อน
ตัวสั่นมากเลยเกียว
เอามาฝากเผื่อบาง
เดี๋ยวมาให้ทีมงานด้านนี้ดีกว่า
ใครบางคนยังไม่ได้ดูนะ
ฝากน้องก่อนนะคะ
ฝากน้องไว้ก่อน
เก่งมากอยู่จนจบเพลง
เออ
เกาะเกาะเกาะ
เก่งนะเกียวนะ
เกี่ยวไหม
เกาะไม่ยอมปล่อยเลย มา ชุดนี้พร้อมนอนนะเนี่ย
ไม่มันเป็นสไตล์เป็น
อ๋
มันเป็นแฟชั่น
ชุดอย่าง
อ
ค่ะพี่แชมป์
ใช่ ก็คือจริงๆเนี่ยวันนี้ไม่ได้อยากมาในนามของแบบว่าการเป็นอิงล็อตหรือว่าเป็นศิลปินใดๆก็ตาม
อย่าหลงคิดว่าชุดนอนนะ
ก็อยากมาในฐานะของการเป็นแฟนคลับคนนึงที่อยากจะเซอร์ไพรส์ในวันเกิดเท่านั้นเองนะคะ
เกือบไปแล้วจริงๆตอนแรกอ่ะจะเนียนแล้ว
จะเนียนแล้ว
มาตอนผิดคิวเมื่อกี้จับโป๊ะได้เลย
คือจริงๆเรามีถ่ายซีรีส์จริงๆแล้วก็จริงๆคิวถ่ายวันนี้มันก็จะต้อง run จนดึกก็ต้องขอบคุณผู้กำกับด้วยนะคะที่แล้วก็น้องๆทีมงานทุกคนอะไรเงี้ยก็พยายามแบบเขาเรียกว่าอะไร
เป็นบรรยากาศน่ารักน่ารักของงานวันเกิดชาล็อตเขานะ
ซีนอารมณ์ก็เล่นกันเต็มที่เพื่อจะได้ take เดียวผ่าน take เดียวผ่านอะไรเงี้ยค่ะเพื่อที่เราจะได้ save เวลาให้ได้มากที่สุดเพื่อที่จะได้มาทันในงานวันเกิดของชาล็อต
อ๋อ
นี
อ่ะ
่
ได้บอกเรื่องราวไปแล้วว่าต้นทางสายไปเหตุเป็นยังไง
ค่ะ
แล้วให้อิงฟ้าอวยพรวันเกิดดีกว่าแต่ว่าก่อนจะอวยพรวันเกิดชาล็อตครับ
ได้ เชิญ
เชิญด้านบนเวทีนิดหนึ่งนะครับ มารับฟังคำอวยพรแบบใกล้ๆตรงนี้ดีกว่าเชิญเลย
เจ้าของงานวันเกิด
แล้ววันนี้เขาสวยมาก
น้องขึ้นมายืนคู่กับอิงฟ้า
ไม่ชมทีน่าบ้างเลย หนู
สวยเหมือน
สวย
ดีเอ่ย
กัน
จริงๆ
ชมพูเอ่ยไฮดี้เอ่ยมาริมาเอ่ย
สวยทุกคนสวยทุกคนเมื่อกี้นั่งดูอยู่โดยเฉพาะตอนร้องเพลงไม่รู้อะไร ไม่รู้อะไร
เชิญเลยครับอิงฟ้า
ก็
ไม่รู้อะไรจริง
ครบ 24 ปีใช่ไหมคะก็อยากจะเห็นเขาเติบโตเป็นผู้ใหญ่ที่แข็งแรงแล้วก็แข็งแกร่งมากขึ้นเชื่อว่าการมาอยู่ตรงนี้เนี่ยมันก็ไม่ได้ง่ายบางครั้งมันก็ทำให้เราเหน็ดเหนื่อยเช่นเดียวกันโดยเฉพาะหลายๆสิ่งหลายๆอย่างที่เรา เจอกันมาก็ค่อนข้างที่จะหนักแต่ว่าเราก็ ยังคงเป็น อิงล็อตที่พยายามที่จะจับมือกันเพื่อที่จะสร้างความสุขให้กับทุกคนแม้บางครั้งเนี่ยพวกเราก็สาหัส อยู่เหมือนกัน เนาะแล้วก็หนูก็เก่งมากที่ผ่านมาได้หลายครั้งซึ่งพี่ก็จะ อยู่เคียงข้างแบบนี้ตลอดไปไม่ว่าจะเราก็จะย้ำเสมอไม่ว่าเราจะอยู่ในฐานะไหนก็ตาม
เอาจริงๆทั้งคู่เก่งมากเลยนะ
เป็นพี่สาวคนหนึ่งที่หวังดีกับหนูเสมอแล้วก็อยากเห็นหนู
ที่ฝ่าฟันอุปสรรคมาด้วยกัน
อย่าร้อง <laughs> นี่พยายาม control อยู่
เดี๋ยวลองฟัง
ไม่น่าเลย
ฮึบฮึบฮึบ จมูกบานอีกแล้ว
วันนี้เลยถ่ายแบบไม่มีซีนจมูกบานเลย มีของขวัญเหมือนกันค่ะ แต่ว่าจริงๆ ก็พอทราบมาแล้วว่าจริงๆน้องน่าจะได้ของขวัญมากมายในวันนี้นะนี่อาจจะไม่ได้เป็นของที่ราคาแพงอะไรมากแต่ว่า จริงๆที่ตั้งใจซื้อนี้ให้เพราะว่าอยากจะให้
ของขวัญจากคนพิเศษ
เดินไปด้วยกันค่ะแค่นั้นเอง
อืม
ใช่ ตั้งใจเลือกแล้วก็คิดว่าเขาน่าจะชอบแค่นั้นค่ะก็ขอให้
เปิดเลยเหรอ
มี
เปิดเลย
โอ้อย่าเลย <laughs> เขิน อย่า
เปิดเลย
โอ้โหแฟนๆเรียกร้องขนาดนี้เอ้าเปิดเลย
มีคนเขินด้วย
ไม่มีอะไร
ในการเขาไม่เขียนอะไรไว้หรือเปล่านะ
มีแต่ไม่ต้องอ่าน
<laughs> ทำไมจะอ่านไม่ได้ฮะอิงฟ้าที่เธอให้ฉันนะโกหก
ไม่ได้
เออ
ได้ทีนี้อ่านไม่ได้ อะไรนะ เดี๋ยวก่อนใจเย็นใจเย็น
วันเกิดไม่ใช่งานแต่ง
น่ารักเนาะ คลิปนี้ก็ อยากให้ทุกคนดูไปแล้วมีความสุขไปนะ
ก็เป็นของที่จะต้องใช้ทุกวันอยู่แล้วก็เชื่อว่าอย่างน้อยเวลา
เพราะว่าคิดว่าก็
เราให้อะไรไปอะไรเงี้ยค่ะเขาก็จะได้หยิบใส่แล้วก็
อิงล็อตก็จะยังเป็น
โชว์หน่อยได้ไหม
คู่ที่สร้างความสุขให้กับทุกคนไป
ได้หยิบใส่แล้วก็ความหมายของมันก็คืออยากจะบอกว่า
อีกหลายปีเหมือนกัน
เราจะประสบความสำเร็จไปด้วยกันตั้งแต่ตอนที่เราอยู่ในกองช่วงแรกๆเราเคยพูดตอนนั้นก็มีรายการสัมภาษณ์เราแล้วเราก็รู้สึกว่า
ครับผม
ไปเทียบกับหน้าเลยเหรอ
<laughs> ดีใจได้รองเท้าเทียบหน้าเลย
เราก็ไม่รู้ว่าตอนนั้นเราจะ ชนะการประกวดมิสแกรนด์ไทยแลนด์หรือเปล่าแต่เราบอกว่าบางครั้งเนี่ย ตำแหน่งหรือว่าชัยชนะมันไม่ได้สิ่งสำคัญ มันอยู่ที่ว่าหลังจากจบการประกวดไปแล้วชีวิตเราหลังจากนั้นจะเป็นอย่างไรก็บอกว่า เราอาจจะจับมือกันประสบความสำเร็จไปก็ได้แล้วซึ่งวันนี้มันก็เป็นแบบนั้นจริงๆถึงน้องจะไม่ได้ชนะการประกวดแต่ว่าเชื่อว่าเขาชนะใจใครหลายๆคนรวมถึงตัวหนูด้วยที่เขามา ฟังก่อน
นี่ รวมถึงตัวหนูด้วย
อยากจะแหม ใช่ ก็วันนี้เขาก็เป็นดอกทานตะวันที่โตมาอย่างงดงามอย่างที่ทุกคนเห็น แล้วก็วันนี้อยู่ท่ามกลางคนที่รักหนูมากมาย ใช่ ก็ที่ผ่านมาก็เป็นประสบการณ์ทำให้หนูเติบโตมากขึ้น แล้วก็เป็น จะพูดยังไงดี เป็นดอกทานตะวันที่สวยงามแบบนี้ตลอดไปค่ะ
อืม อ่ะชาล็อตมีอะไรอยากจะบอกพี่อิงฟ้าไหม
อื
เช็ดน้ำตาก่อนพี่แชมป์
ม
อะไรเธอได้โยนให้ฉันตลอด
คำอวยพรจากพี่ฟ้า
ก็ขอบคุณ คอยอยู่ข้างๆคอยคำแนะนำคอยแบบเตือนคอยสอนตลอดไม่ว่าจะเป็นเรื่องเล็กๆหรือว่าเรื่องใหญ่ๆคือตั้งแต่ตอนอยู่ในกองหนูก็ไม่คิดว่ามันจะ มาถึงวันนี้เนาะที่เราคุยกันว่ามันคงแบบจบการประกวดหนูคงไม่ได้ตำแหน่งหรอกคงจะแยกย้ายอะไรเงี้ยแต่สุดท้ายแล้วก็ออกมาจากกองแล้วก็แบบได้ทำหลายๆสิ่งหลายๆอย่างด้วยกันแล้วก็ได้เล่นซีรีส์เหมือนที่เราคุยกันว่าเอ้ยถ้ามีซีรีส์หญิงๆเราก็อยากจะเล่นเนาะแบบคู่จิ้นอะไรเงี้ย ขอบคุณ เราก็โดนเหมือนที่ฟ้าบอกว่าเราโดนหลายอย่างมาเยอะมากแบบการเป็นคู่จิ้นเนี่ยบางคนก็หาว่าหนูว่าดังได้ขอจิ้นนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ย ซึ่งบางทีมันหนูก็น้อยใจเหมือนกันแต่ว่าก็มีพี่ฟ้าที่คอยแบบหนูไม่ต้องไปสนใจหรอกหนูก็มีดีของหนูอะไรอย่างเงี้ยก็เป็นคนที่คอยแบบให้พลังบวกกับหนูเสมอ
โอ้โห อย่าร้องนะ อย่าร้องนะ
ล่าสุดส่งคลิปมาว่าระวังหนูโดนภาษีเนี่ยแม้แต่เรื่องแบบ เรื่องอย่างเงี้ยเรื่องเล็กๆพี่ฟ้าก็คอยแบบอยู่ข้างๆมาตลอดเหมือนเป็นพี่สาวที่หนูต้องการ ก็หนูไม่อยากให้พี่ฟ้าไปไหนเลยค่ะอยากให้อยู่
กอดกันหน่อย
อยาก
กอด
ได้ไหม
ให้อยู่ตรงนี้นาน
กันหน่อยได้ไหม ทีนะ กอดกันเองบ้างก็ได้ ไม่มีใครกอดกันเองก็ได้นะ
ๆ
เดี๋ยว
เอาขอเสียงปรบมือให้กับ
อืม
ไม่
อิงลอด
เดี๋ยวจะบอกว่าจะพยายามไม่จมูกบานในซีรีส์เดี๋ยวจะเล่าเมาส์ก่อน
ว่า เออ อ่ะ
ล่าสุดเป็นซีนที่น่ารักมาก ต้องไปชันหน้าเพราะว่ามันต้องเก็บกล้องแคบ
มีคนอยากเห็นซีนนั้นน่ะ
อยากเห็นซีนแคบใช่ไหมครับ
ให้รอดูในซีรีส์ดีกว่า
ให้รอดูในซีรีส์
แล้วก็ด้วยความที่ว่าเราพูดเรื่องตลกกันมาก่อนเราก็พอซีนแคบหน้ามันก็คือแบบประมาณนี้ใช่ไหม
มีการ spoil ซีรีส์นิด
แล้วมันเป็นหน้าที่หนูต้องสงสัยด้วยความเป็นห่วงแล้วเขาก็คือสงสัยว่าทำไมอะไรอย่างเงี้ย แล้วด้วยความที่แบบหนูก็แบบ จมูกมันอย่างเงี้ยพี่ฟ้าลูก ตอนนั้นอะประมาณ 5-6 เทคได้แล้วก็แบบพี่ฟ้าขอร้องอย่าเพิ่งจมูกบาน
ไม่ มันเป็นซีนที่แบบว่าเราแบบมีภาพในหัวแบบภาพตลกตลกอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็พอ
ภาพอะไรภาพอะไร
เอาไปนะ
<laughs> พูดได้เหรอ แล้วแบบตอนที่ถ่ายอะไรเงี้ยเราแบบเราดันไปโฟกัสขอบคุณค่ะเราดันไปโฟกัสจมูกเขา มันก็เลยทำให้เราแบบหลุดอะไรเงี้ยแล้วผู้กำกับก็เลยแบบว่ามันthank you ค่ะมันหลาย take แล้วนะอะไรเงี้ยก็เลยเป็นแบบซีนที่ตลกตลกอยากให้ทุกคนรอติดตามซีรีส์ขออนุญาต tie-in นิดนึงเนาะเพราะว่าเราตั้งใจกันจริงๆ
ครับ
มีการ spoil ซีรีส์นิดๆนะ
แล้วก็ ที่ทุ่มเทมากๆเลยแม้กระทั่งแบบมีงานเช้าเราก็ยังไปถ่ายหรือมีงานเย็นเราก็ยังมาถ่ายเพราะเราอยากจะให้ซีรีส์เรื่องนี้ออกมาเร็วที่สุด เพราะว่าเราเชื่อว่าหลายๆคนเฝ้ารอคอยแล้วก็อยากจะเห็นพวกเราเติบโตนอกเหนือจากทิศทางการเป็นนางงาม
รอดูรอดูรอดู
นักร้องแล้ว
อยากดูเหมือนกัน
คอนเสิร์ตเราก็จะมีครบกันแล้วเนี่ยก็ใน part ของการแสดงอยากให้ทุกคนได้ดูแล้วก็เชื่อว่าจะตกหลุมรักพวกเรามากขึ้น ตกหลุมรักตรงนี้ Show Me Love นะคะอย่าลืม
Show Me Love นะครับ ไหนใครอยากดูบ้างขอเสียงหน่อย
โตขึ้นอีกปีแล้ว ชาล็อตโตขึ้นอีกปี้แล้วปีนี้
โอ ท่วมท้นนะครับ และขอเสียงปรบมือกับคู่นี้ครับ อิงล็อต
ตอนแรกบอกก่อนว่าที่เอาเกี๊ยวขึ้นมาเพราะว่าเห็นว่าช่วงหลังๆคือเขาชอบเล่นด้วยกันเวลาไปกองจะเอาเกี๊ยวไปด้วยอะไรเงี้ยตอนแรกกะว่าจะ
ครับผม
อืม
เอาเดินลงไปข้างล่างแต่ว่าเกี๊ยวตัวสั่นไม่ไหว
เพราะว่าเป็นของขวัญวันเกิด
อืม
แต่อยากจะ
นี่เซอร์ไพรส์จากพ่อ
ให้หนูเข้าใจว่าการรอคอยความพยายามที่พูดบ่อยๆมันเป็นสิ่งที่ต้องเกิดขึ้นเสมอและหนูจะได้รับมัน นะครับ
เซอร์ไพรส์จากป๊าป๊า
โอเคเชิญนั่งเลยครับ
เชิญนั่งเลยครับ
เอานั่งตรงไหนครับนั่งตรงกลาง ไม่เป็นไรหนูนั่งตรงกลางแล้วหนูอยากเชิญใครพี่อนุญาตให้เชิญได้แค่คนเดียว
ก็ต้องยอมรับนะว่าเป็นครอบครัวที่ อบอุ่นมากนะ
เอาใครดีครับชาลอต
การที่
มีชมพ
อิงฟ้าชาล็อตเขามีโอกาสดีๆเพราะว่า
ู จีน่าหนูดีไฮดี้มาริมาที่หนูบอกว่า
เขาได้มาอยู่กับ องค์กรที่อบอุ่น
รักเหลือเกิน รู้จักกันมาตั้งแต่อนุบาล มี300แบ่งกันคนละครึ่ง มี200ก็แบ่งกันคนละครึ่ง น้ำมันหมดก็แบ่งกันคนละครึ่ง พี่มั่นใจยังไงหนูก็ต้องเลือกคนที่พี่พูด1,000,000%
อือหือ
เพราะมันที่สุดอะ อนุญาตให้เลือกได้หนึ่งคนทำไมเราเสียงแหบ
ใครดีครับ
โอเคคิดว่าเลือกใคร คิดว่าเลือกใคร โอเคพี่นับ1 ถึง 3แล้วเลือกเลยนะพูดดังๆ1 2 3
มาค่อยไปซื้อกินนะพี่ฟ้าเชิญค่ะ
โอเค
บอกมากเข้าไปซื้อกิน
พี่แชมป์หนูอยู่ตรงนี้ใกล้ๆเองเนาะ
หิวเหมือนกัน หิวเหมือนกัน
เดี๋ยวลูกคนที่เปิดเพลงผมขอเพลงที่เขาสำหรับงานแต่งมา เพลงอะไรช่วยหาหน่อย
โอ้โหชงเข้มจริง
เพลงงานแต่งอ่ะมา
ชงเข้มจริงบอส
สมมุติว่าเราจะกินข้าวงานแต่งกันโอเค
อ่ะ
อันนี้นะครับอนุญาตให้เปิดดูกล้องมานี่หลบนะแตน
มา
อยากให้ทุกคนมีความสุขไปด้วยกันนะดูบรรยากาศแล้วมีความสุขไปด้วยกันบางคนอาจจะได้ดู
แตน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 แต น
เขาจะรู้ไหมว่าเราก็หิวเหมือนกัน
แล้วแต่ว่าใน เราก็อยากจะเก็บรวบรวมความน่ารัก
Mission complete นะครับ ไอ้ที่เสียงแหบเนี่ยคือกินไวน์นะฮะ
ไว้ให้ คนที่ยังไม่ได้ดูกันเนาะ
โอเคครับ Happy birthday to อย่าเลยอย่ากินนี่ เชิญเลยครับกินให้อร่อยนะครับก็ในช่วงที่กินเนี่ย
ปีนี้เป็นปีที่พิเศษมาก
ตักให้พี่ฟ้าด้วย ขออนุญาต
มันจะมีสักกี่คนที่จะมีคนมา อวยพรวันเกิดเรามากมายขนาดนี้นะ น้อยมากน้อยคนมากที่
อะไรฮะ
อะไรนะไฮดี้
จะมี
ขาหมูมันหวานไหมคะ
งานวันเกิด แล้วมีคนมาอวยพรเป็นร้อยเป็นพันคน
เอาฟังเจ้าบ่าวพูดก่อนเงียบเงียบ
เจ้าบ่าว
เงียบ
ขอโทษ
<laughs> เจ้าบ่าว
เงียบอึ๊บ
เชิญครับเจ้าบ่าวครับ
เจ้าบ่าวครับเชิญฮะ
เหมือนว่าบางครั้งบางทีเหนื่อยๆงานมาแล้วมีคนตักข้าวให้กินแบบนี้มันก็ดีเหมือนกันค่ะ
รู้ว่า สงสัยเจ้าบ่าวจะเมามาวะ
ยังค่ะยัง
อุ้ยหอมมากเลยอ่ะ
โอเค นะฮะ
โอ้โหอยากจะบอกว่าน่ากินมากๆจริง
พอ กินเป็นพิธี นะฮะ
ๆโอเค
หนูจะได้ชื่นอกชื่นใจ
อะไรนะ
ป้อน
คนอื่นก็กลืนน้ำลายไป
ป้อนเลย
คลิปนี้จะยาวหน่อยนะ
เดี๋ยว
แต่ว่าอยากจะรวบรวมบรรยากาศของงานมาให้ดูอ่ะ
ไปอาเจียนแป๊บหนึ่งนะฮะ อร่อยไหมครับ
เป็นไงบ้างครับ
เป็นไงบ้าง
อร่อยมากค่ะ
อร่อย
อยากให้ทุกคนมีความสุขด้วยกัน
อร่อยมาก
สาเหตุที่อร่อยเพราะ
จริง
หิว
โอเค
ไม่ไม่ไม่ค่ะ รสชาติอร่อยด้วยแล้วก็
อันนี้ ตั้งใจนะครับเพราะว่าพยายามหาร้าน่ที่แบบคิดว่าน่าจะถูกปากถูกคอ
ๆยังไงใครที
นะครับก็ขออนุญาตอวยพรเป็นเรื่องเป็นราวสักนิดหนึ่งนะครับหลังจากที่
อยากให้ทุกคนที่เข้ามาดูนะกดไลค์กด
ได้ขาหมูไปส่วนไวน์แดงนี่เดี๋ยวกินทีหลัง
Subscribe ให้บ้างนะคะ
นะครับก็
เพราะว่าเราก็
อยากให้ชาล็อต
อยากทำ
ใช้ชีวิตด้วยสมอง
อะไรที่มัน
การที่เราขึ้นมาอยู่ตรงนี้
น่ารักน่ารักดูแล้วมีความสุข
ไม่
ไม่อยากให้เคร่งเครียด เพราะว่าเราเจอเรื่องเคร่งเครียดมาเยอะแล้วอยากให้ทุกคนมามีความสุขด้วยกันนะคะ
เอาใหม่เทคสอง คือการที่ชาล็อตอยู่ตรงนี้ มันเป็นที่จับจ้องของทุกคน แน่นอนครับ ชื่อเสียงและก็สิ่งที่มีมันเกิดขึ้นค่อนข้างเร็ว เพราะฉะนั้นเนี่ยเพียงแค่ไม่ถึง1 ปี จากคนคนหนึ่งที่เดินเหมือนคนปกติ มีเงินไม่เยอะ เดินไปไหนคนไม่ขอถ่ายรูป ชีวิตธรรมดากับการที่เปลี่ยนชีวิตไปมากมาย สิ่งหนึ่งที่เป็นห่วงชาล็อตก็คือ ความอดทน ไม่ว่าจะอดทนต่อการทำงาน อดทนต่อแรงบีบคั้น อดทนต่อการเปรียบเทียบ หรืออดทนต่อเรื่องส่วนตัวที่จะเข้ามาลุมเล้า แน่นอนครับเมื่อเราเป็นดวงดาวทุกคนก็จะพูดถึง เมื่อเราเป็นคนสวยทุกคนก็อยากเข้ามาหา เมื่อเรามีชื่อเสียงทุกคนก็จะแวดล้อมสิ่งที่เป็นห่วงมากที่สุดก็คือ ที่บอกว่าต้องใช้สมองในการดำเนินชีวิตให้มากกว่าปกติ ธรรมดาทุกคนอาจจะใช้สมองแค่ประมาณหนึ่งก็สามารถใช้ชีวิตอยู่ได้สบาย เพราะฉะนั้นสิ่งที่เป็นห่วงมากที่สุดไม่ได้เรื่องอื่นเลย เรื่องวิธีการเลือกที่จะให้ชีวิตตัวเอง ไปอยู่ตรงจุดใดและดูปลอดภัยที่สุดเท่าที่จะทำได้ สิ่งนี้เป็นสิ่งที่สำคัญที่สุด
คำสอนจาก
ส่วนตัว
บอสอะนะ เพราะว่าด้วยความที่ว่าเขาผ่านอะไรมาเยอะ
พี่เองหรือบอส หรือป้าป้าอะไรของน้องก็แล้วแต่เนี่ย
อยู่ในวงการมาก็นานมากพอสมควร
บอกตรงๆว่ายินดีสนับสนุนเต็มความสามารถ ไม่ว่าจะเป็นใครก็แล้วแต่ที่อยู่ในครอบครัวเรา แต่วันนี้ขออนุญาตพูดถึงเจ้าของวันเกิด ถามว่าเคยดุไหม เคยดุจนน้ำตาร่วง เคยเรียกมาดุ นั่งเป็นชั่วโมง ทุกอย่างมันต้องมีการขัดเกลาและปรุงแต่ง แต่ยอมรับว่าชาล็อตเป็นผู้หญิงคนหนึ่ง ที่เป็นผู้หญิงอย่างที่มาริมาพูด คือมีความเป็นนักเลงและจริงใจ
อืม
ดีก็ตอบว่าดี ไม่ดีก็ตอบว่าไม่ดี เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ขอให้ใช้วิธีการใช้ชีวิตอย่างที่เราเคยคุยกัน และจงยึดมั่นอย่าหลงว่าชีวิตเราเปลี่ยนไปเพราะชื่อเสียง และก็จงยืนหยัดว่าเราเป็นคนปกติคนหนึ่ง เหมือนกับทุกคนที่นั่งอยู่ที่นี่ เพียงแค่เรามีอาชีพ
นะ
ที่ไม่เหมือนทุกๆท่านก็แค่นั้นเอง
บอกแล้วลูก
อย่าทำให้รู้สึกว่าตัวเองเปลี่ยนไป นี่คือสิ่งที่สำคัญที่สุด
แกเจออะไรมาเยอะบอสแกเจออะไรมาเยอะ
เชื่อว่าคนในวงการบันเทิงและ นางงามทุกคน
แกถึงสอน
ที่พี่ผ่านมาประมาณ 20 ปี
ลูกสาวแก
นะครับในวงการที่ทำส่วนมากที่ตายจากกัน เพราะหลงชื่อเสียงและเงินทอง นะครับ เพราะฉะนั้นอยากให้ <coughs> ขออภัยฮะ
ขอฮอนคูหน่อยค่ะ
<coughs> อยากให้ ยึดมั่นในสิ่งที่ตัวเองเคยมี
รักแหละลูกสาวอะรักแหละ
แล้วก็จงอย่าลืมตัว
ดูออกรักแหละ
แล้วก็รักษามาตรฐานตัวเองเอาไว้ให้สูงที่สุด และเราก็จะดันส่ง ชาล็อตให้ไกลที่สุดเท่าที่จะไกลได้ แล้วก็อยากให้ชาล็อตไม่ได้ดังเฉพาะในประเทศไทย อยากให้ชาล็อตไปดังอยู่ต่างประเทศ เพราะว่าชาล็อต มีภาษาที่สามารถจะไปต่อได้ด้วยรวมถึงศิลปินในเอเชียก็น่าที่จะทำได้ ก็ขอให้มีความสุขเยอะๆสุขภาพแข็งแรง แล้วก็ประสบความสำเร็จในชีวิตมากยิ่งขึ้นไปก่อนที่จะหมดลมหายใจในการพูด
อืม
ขอให้ดูโชคดีตลอดไป ขอบคุณครับ
ครับผมป๊าป๊าอวยพรแล้วครับชาล็อตมีอะไรอยากจะพูดกับป๊าป๊าไหมครับ
<clears throat> โอ้โหพูดยากเลยอะ <laughs> ขอบคุณพี่ณวัฒน์มากๆนะคะ ขอบคุณบอสขอบคุณป๊าป๊าที่
ส่วนหนึ่งก็เป็นจากตัวน้องด้วยนะ ความน่ารักความสดใสที่น้องมี
คอยผลักดัน หนูนะคะ ตั้งแต่วันที่ได้มงเล็งเห็นอะไรสักอย่างในตัวหนูทำให้
แล้วก็ความเป็นกันเองกับแฟนคลับ
มาอยู่จุดนี้ได้จุดที่มีคนรักมากมาย มีผู้ใหญ่เมตตาเอ็นดู
ด้วยความที่ว่านางเป็นคน
หนูยังจำวันที่บอสดุได้ค่ะ
ใสๆซื่อๆตรงๆอ่ะ
จะบอกว่า
ก็เลยแฟนคลับก็เลยรัก
หนูโตมากับครอบครัวที่พ่อแม่ไม่ได้ดุหนู มันก็อาจจะมีการ เขาเรียกว่าเป็นการเปลี่ยนแปลงที่แบบมีผู้ใหญ่ท่านหนึ่งที่เขาแบบว่ารักแล้วก็เอ็นดูเรามากๆ คอยไกด์เราให้ไปทางไหน คอยให้เราตีเราให้อยู่ในกรอบที่แบบ กรอบที่ดีเพื่ออนาคตที่ดีของเรา ตอนแรกหนูไม่เข้าใจค่ะว่าทำไมต้องดุหนูแรงขนาดนี้ แต่ว่าตอนนี้หนูเข้าใจแล้วค่ะ แล้วก็ทุกสิ่งทุกอย่างที่บอสทำให้หนูพูดได้เลยว่าหนูจะ เก็บมันไว้เป็นคำสอนเอาไว้เตือนสติหนูทุกๆอย่าง คำหนึ่งที่บอสเคยพูดว่าค่าของคนอยู่ที่ผลของงาน หนูจำได้บอสพูดตอนมิสแกรนด์กรุงเทพตอนที่พี่ฟ้าได้มง มันเป็นทำให้รู้สึกว่ามันติดอยู่ในใจแล้วก็อยู่ในสมองหนูตลอดว่ามันเป็นคำเตือนสติหนูอยู่เสมอว่าต้องเป็นแบบนั้นจริง ๆ แล้วก็ วันนี้หลาย ๆ อย่างก็ทำให้เห็นแล้วค่ะว่าค่าของคนอยู่ที่ผลของงานจริง ๆ แล้วก็ขอบคุณที่รักหนูค่ะ หนูไม่เคยขออะไรนอกจากขาหมูเยอรมันอีกอย่างหนึ่งที่หนูอยากขอคือขอกอดได้ไหมคะ
โอ้โหมาเลยมา ขอให้ชื่อเสียงโด่งดังกระจรกระจายมากขึ้นไปนะครับมั่นใจว่านะครับชื่อของชาล็อตออสตินจะโด่งดังมากขึ้นกว่านี้แล้วก็ขอฝากทุกคน
เดี๋ยวนะคะแป๊บหนึ่ง หนู
นะครับว่า
ป๊าป๊าหนูต้องยืนไหม
ไม่
หรือยังไง หนูก็ทำตัวไม่ถูก
อิงฟ้า shot feel มาก
โอ้ เอาอย่างนั้นยืนใหม่อ่ะ อิงฟ้ายืนด้วยเอากอดพร้อมกัน3คน
พูดตรง